สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรมหาวิหารนะคะ อยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ วัดนี้สวยมากเลยนะคะ เราจะมาเดินทางมาถึงตอนเย็นพอดีเลยนะคะ ก็ได้บรรยากาศดีๆเลยค่ะ ก็เลยเอามาไหว้พระแล้วก็จะมีวิวสวยๆให้ชมนะคะ เรามาไหว้สักการะรับบุญรับพรด้วยกันนะคะ กำลังจะเดินเข้าไปในวัดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ เป็นพระวิหารหลวงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบูชาตำบุญตามประจำปีนักษัตรนะคะ ปีกุลปีจอ นะคะ ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ จะพาชมบริเวณรอบๆวัดนะคะ ข้างๆก็จะเป็นสวนดอกไม้สวยๆค่ะ พระธาตุสวยมากนะคะ พระบรมธาตุสวยมาก